สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกอะไรคะพี่วี
อยู่ในเจาะลึก เซวีน่า
อืม
ทำไมคุณนาริต้องเรียกมาสเตอร์ไอไซเอนว่าเอนจี้ล่ะคะ
มีสองคำถามไหมคำถามที่ตอบไวมาก
ต่ออันนี้ไปก่อน
ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ โอเค น้องคะคนเขาเป็นแฟนกัน
เขาก็ต้องมีเรื่อง
มีคำพูดดิดาอีอาที่รักปุ๊กปิ๊กงูงี้
เสียงสองเสียงสาม
เสียงสองเสียงสามกันบ้างนะคะ เอ็น จี ก็คือมาจากใส่เอ็นนี่แหละค่ะคือคือนารีก็เรียกไปงั้นนะคะไม่มีเหตุผลนะคะเป็นความให้เขารู้สึกว่าเป็นพี่ความพิเศษใช่ไหมพี่วีอ่ะคำถามที่สองมา
เออเออ อยากให้พี่กัน spoil นิดนึงว่าลีล่าจะได้เป็นเจ้าผู้ครองรัฐไหม spoil ไม่ได้ตอบตรงนี้
อ่ะ spoil ไม่ได้อ่ะผ่านคำถามนี้
คำถามต่อไป ตระกูลดาร์กไลท์ที่ยอมรับเลี้ยงลีล่าอยู่สองปีเมื่อส่งคืนให้ลีล่าส่งคืนให้ซิเซเนลีล่าเจ็ดขวบเลยเศร้าเลยเศร้าแทนเลยอย่างนี้คุณลิศดาร์กไลท์จะแบบเศร้าไหมคะ เศร้าไหม
ก็เศร้านะแต่ก็รู้ว่ามันเป็นหน้าที่อ่ะเพราะยังไงแล้วลีล่าก็คือเป็นคนตระกูลซินซางีในปัจจุบันอยู่แล้วเพราะพ่อเป็นพ่อเป็นพ่อเป็นและแถมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือลีล่าได้รับพีครับได้รับ สารเนี่ยสารแห่งไฟไง
อืม
เออยังไงก็คือปล่อยไม่ได้ยังไงก็ต้องปล่อยไปแต่ก็เป็นการปล่อยแบบ อหังการนิดนึงว่าจะรอดูวันที่ได้ลีล่าได้แข่งในสนามยิ่งอันยิ่งใหญ่ของชนเผ่าวิหกไฟ
นี่
นี่นะ
แล้วแก้แค้นสิบปีไม่สาย
ก็ สายใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ